เรื่องเนินสามห้าศูนย์อ่า อันนี้ไม่ได้พูดเองมีคนกระซิบตามบาร์ประเด็นเลยเดี๋ยวจะบอกว่าสองวันคืออะไรเนี่ยนะฮะ เนินสามห้าศูนย์เป็นเนินที่ถูกระบุว่าแข็งที่สุด
ค่ะ
ภาพผังของกองทัพอยู่ไหนจ๊ะทีมงานเนินสามห้าศูนย์ เนินสามห้าศูนย์เนี่ย เอออันนี้อันนี้อันนี้ น่าสนใจคือเราก็พูดกันทุกวันแล้วเราก็เปิดภาพที่เขมรมันขุดขุดอุโมงค์ใช่ไหมที่เนินสามห้าศูนย์วันนี้เข้าเรื่องเลยแบบรวดเร็วเลยขอภาพตอนมันขุดอุโมงค์หน่อยฮะกับภาพที่มันมุดลงไปในอุโมงค์ของมันเนี่ย
ค่ะ
คุณผู้ชมครับ เห็นบอกว่าวันนี้คนที่รู้ดีที่สุดอีกคนหนึ่งชื่อว่าพี่วิรัต พี่วิรัตเนี่ยแกเป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องการก่อสร้าง ขอภาพที่มันเป็นปูนนะจากทีมงานเห็นใช่ไหมที่มันเป็นปูนแล้วก็ภาพเมื่อวานเนี้ยที่ทำเป็นการ์ตูนอ่ะที่ผ่าบังเกอร์มันออกมาเออเอาขึ้นมาประกอบหน่อย พี่วิรัตบอกว่าเอาจริงเนี่ยนะถ้าดูเนี่ยจากขอบแนวที่มันทำเนี่ยคุณผู้ชมฮะคาดว่าเขมรมันสร้างบังเกอร์หรือแม้แต่อุโมงค์ของมันเนี่ยที่เนินสามห้าศูนย์แบบค่อนข้างที่จะหนามาก เจ็ดสิบถึงแปดสิบ เซนโดยก่อสร้างด้วยปูนเขาเรียกปูนอะไรอ่ะปูนป๊อก
พอร์ตพอร์ตแลนด์ซีเมนต์ค่ะ
พอร์ตแลนด์เหรอ เออมันต้องเป็นภาพปูนนะจ๊ะที่มันเห็นขอบขอบตรงทางเข้าอ่ะทีมงานแล้ววันนี้มันมีตัวใหม่มาด้วยไม่ใช่เหรอเออนี่ พี่วิวัฒน์ใช่ไหม เออ อ่ะ แล้วพี่วิวัฒน์เนี่ยเออตัวนี้ตัวนี้อันนี้อ่ะเปิดเต็มจอก็ได้เปิดเต็มจอหน่อย จริงๆเนี่ยมันจะมีข้อมูลที่วันนี้เขากำลังสงสัยอยู่อันหนึ่งก็คือว่ามันมีหลายจุดเนี่ยนะฮะที่มันมีการสร้างแล้วเขาเชื่อภาพเนี้ยมันมีอุโมงค์ต่อเข้าไปข้างในเพราะจากหน้าด่านที่เข้าไปเนี่ยมันค่อนข้างทำอย่างดีถูกไหม
ใช่ค่ะ
เห็นบอกว่ามันน่าจะมีการเสริมเหล็กนะฮะจากการวิเคราะห์เนี่ยเข้าใจว่ามีการเสริมโครงเหล็กสิบสองมิลประมาณ สองถึงสาม ชั้นสร้างความคงทนในการเกาะปูนแล้วก็เป็นระบบเดียวกับถนนปูนซีเมนต์บังเกอร์เนี่ยจะถูกโจมตียากคือวันนี้ถามว่าทำไมต้องเล่าเพราะจะได้ถอดรหัสและเดี๋ยวกำลังจะบอกว่าสุดท้ายมึงจะเก่งขนาดไหนกองทัพไทยก็เก่งกว่าอยู่แล้ว ล่าสุดเนี่ยเห็นพี่เขาบอกว่าทำลายยากใช่ไหมต้า
ใช่ครับ เพราะว่ายิ่งหนายิ่งเสริมเหล็กแน่นเนี่ยก็ยิ่งโจมตียาก ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่บังเกอร์จุดนี้นะฮะที่แข็งแรง คือจากการที่ดูในภาพเนี่ยก็บอกว่าค่อนข้างที่คงทนเช่นกันนะครับ มาตรฐานระดับแบบเดียวกันกับที่เนิน ห้าสิบ เลย แต่ว่าลักษณะอีกจุดหนึ่งที่เห็นเนี่ยจะพบว่ามีการสร้างเป็นบังเกอร์สองชั้นด้วยนะครับ โดยบริเวณชั้นแรกเนี่ยจะฝังลึกลงไปใต้ดิน แล้วก็จะมีการถมดินแล้วก็สร้างขึ้นมาอีกชั้นหนึ่ง ซึ่งก็เป็นลักษณะของการลดแรงกระแทกหากถูกโจมตีหรือว่าทำลายนั่นเองนะครับ
และต่อมาถามว่าเอาเปิดภาพบังเกอร์ขึ้นมาเต็มๆเรื่องมาสักภาพหนึ่งเลยเออคำถามก็คือมันมีทางลับไหมเขาเชื่อว่ามีทางลับอยู่ข้างล่างเพราะนี่เราเห็นแค่ปากทางมันจะมีสองภาพอันนี้ภาพที่หนึ่งอ่ะภาพที่สองจอที่สองขึ้นมาหน่อย ที่เมื่อกี้เห็นเป็นเหมือนกับฮวงซุยของมันอ่ะเขาเรียกนะฮวงซุยใช่ไหมที่ฝังศพอ่ะ
ค่ะ
ที่มันโบกปูนนูนๆอ่ะ
อืม
เออเปิดสองจอก็ได้จ้ะ ฮวงซุยของมันอ่ะ อ่ะเจอไหมเออนี่อันนี้ผมไม่ได้แช่งเขานะแต่ผมรู้สึกเหมือนฮวงซุยแล้วก็ขวามือก็อีกแบบหนึ่งพี่แกบอกว่านี่คือปากทางข้างในเนี่ยที่มันเจาะขนาดนี้คือมันทำเป็นโพรงคำถามคือมันต้องใช้วิศวกรไหมเขาบอกไม่ต้องเขมรมันรู้เรื่องการก่อสร้างมานานแล้วคำถามคือมันสร้างมานานหรือยังแกบอกน่าจะเป็นสิบปีแล้วนะ
ใช่ค่ะ
แกมีการวิเคราะห์ว่าสิบปีเพราะแกดูจากรูปแบบที่มันสร้างคำถามต่อมาเราปล่อยให้สร้างได้ยังไงว่าเป็นสิบปี
ค่ะ
จนกระทั่งมันสร้างวางรากฐานเอาไว้แข็งแกร่งเพราะฉะนั้นถ้าดูตามนี้มันทำมาแล้วเป็นสิบปีอ้อแกส่งภาพมาเพิ่มนี่มันมีอีกจุดหนึ่งที่เราไปเจอแถวแถวตราดใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ตราดก็คือไอ้โซนบ้านสามหลังอะจ้ะ
อืม
เดี๋ยวทีมงานลองดูนิดนึงอันนี้คือแถวแถวโซนตาควาย ตราดเนี่ยมันจะมีเหมือนกันที่เราไปบอมมันบ้านสามหลังเนี่ยฮะ ลักษณะก็คือคล้ายๆกันอันนี้คือที่ตราดนะบ้านสามหลังหลายท่านคงจำได้นะที่มันขุดคูเหล็กมันตั้งปืนคอเอาไว้นี่ก็ทำเป็นสิบปี
ค่ะ ใช่ค่ะ
แสดงว่าทั้งเนินสามห้าศูนย์กับที่จังหวัดตราด เรานี่ช่างปล่อยให้มันสร้างมาได้นานมากนะฮะแล้วมันจะมีภาพอีกอันหนึ่งเดี๋ยวลองดูนิดนึงทีมงานกระเทาะปูนออกมาเห็นเหล็กเส้นที่เขาบอกว่าเอาจริงถ้าเราทิ้งไข่ข้างมันข้างบนเนี่ยเราก็ยังเอามันไม่ลงแต่เดี๋ยวจะบอกว่าวิธีเอามันลงคืออะไรแต่ก็ให้รู้ว่าทั้งสองจุดที่คนไทยกำลังสงสัยสร้างมาแล้วเป็นสิบปีนะฮะฟังเสียงพี่วิรัตหน่อยฮะที่กำลังชี้แจงเรื่องบังเกอร์ฮะ
ประมาณเจ็ดสิบถึงหกสิบประมาณนั้นนะ
ถึงหกสิบ
สิบ ครับใช่ใช่เสริมเสริมเหล็กสองชั้นสามชั้นน่ะนะ
สามสามชั้นเลยเหรอครับ
ครับใกล้ใกล้เคียงอยู่ความแตก
ความแตก
ใช่ความเวลาเวลาโดนระเบิดโดนอะไรกระแทกมาเนี่ยมันจะ มันจะเกาะยึดผมว่าพวกนี้มันจะทำลายยากใช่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 
ถ้า มันจะกร่อน
มันจะค่อยๆกร่อนทีละนิดทีละนิด
อืม
ก็คล้ายๆกับเขาเขาระเบิดสะพานอย่างนี้นะคล้ายๆกันนะใช่ใช่ความหนาในคนนี้เท่าเท่ากับสะพานลอยนะ
อืม
เท่าสะพานลอยสะพานสะพานรถเรานั่นนะครับครับ
อืม
ดีไม่ดีเขาเขาเขาจะใช้หนักกว่านี้อีกซ้ำเป็นพวกถนนทางด่วนทางใดเนี่ยยากยากมันมันต้องของของเขาแรงจริงๆนั่นแหละมันถึงจะ ถึงจะพังได้มันก็ ใกล้ๆกันมันนาน้อยน้อยน้อยกว่าก็ยิงแต่ส่วนมากเขาจะเอาพวกดินพวกทรายไปถมทับอีกอีกทีหนึ่งเพราะว่า ให้ให้ไอตัวความหนานี่ให้มันขึ้นก็นั่นแหละก็มันมีทางคือตอนแรกๆนี่เขาจะ สร้างแค่ชั้นบางๆใช่ไหมล่ะอพอเหมือนกับมีสงครามอะไรปุ๊บเนี่ยความคงทนอ่ะมันน้อยยังไงล่ะเขาก็เลยเสริมอีกอีกทีหนึ่งนี่นะใช่ใช่ ไม่ต้องพวกเนี้ย
ชาวบ้านทั่วไป
ครับ
ทหาร
ทหารนี่เนี่ยพวกทหารพวกอะไรนี่เนี่ยทำต้องไม่ต้อง
ไม่ต้องเอาวิศวกรเอาทหารคือบ้านเรามีทหารช่างของมันก็มีเหมือนกันเนี่ยนะฮะน่าสนใจเห็นบอกว่าอันนี้เอาจริงคือวันนี้ที่คนบอกทิ้งไข่ทิ้งไข่เนี่ยเราก็พูดกันมาหลายรอบแต่อยากให้ฟังผู้เชี่ยวชาญคุณพวัชชูเอมซึ่งรู้เรื่องนี้ถูกไหมต้า
ใช่ครับ
ต่อให้ทิ้งไข่ยังไงก็ไม่ระคายเคือง
ใช่ครับ เพราะว่าพื้นที่ตรงนั้นเนี่ยเป็นพื้นที่สูงข่มนะครับ แล้วก็เป็นพื้นที่ยุทธศาสตร์ แล้วก็คือเดินทางเข้ายากโดยธรรมชาติอยู่แล้ว
อ่า
แล้วก็เอ่อ
ไม่ไม่ลองเปิดปล่องหน่อยดิปล่องเมื่อกี้เนี่ยลองเปิดปล่องก่อนปล่องที่แบบทำสำเร็จอะที่กระเทาะปูนแตกอะเพราะต้ากำลังบอกว่าคือหยอดอะไรก็ไม่ลง
เป็นการ อืม อืม ใช่ครับหยอดอะไรก็ไม่ลงเพราะว่ามันยากโดยธรรมชาติอยู่แล้ว แล้วก็
อืม
ยังไม่นับแนวกับที่ทิ้งระเบิด แล้วก็เนินสามห้าศูนย์อีกนะครับ แล้วก็ทางกัมพูชาเนี่ยก็บอกว่าเป็นเป้าหมายหลักของไทย เพราะว่าไทยเนี่ยเราต้องการยึดตาควายคืนอยู่แล้วนะครับ คือถ้าจะยึดตาควายให้ได้ถาวรเนี่ย เราก็ต้องเอ่อเทียบเนินสามห้าศูนย์ให้ได้นะว่าเนื่องจากเอ่อมัน
อ่ะกลับมาตรงนี้ <laughs> ต้าต้องใจเย็นๆต้าไม่ต้องตื่นเต้นนี่ลากมาเนี่ยชั่วโมงสิบนาทีเข้าใจว่ารู้เรื่องเพราะเวลาเขารายงานสดเขารู้เรื่องแต่เวลาเขาเล่าเนี่ยเขาจะเริ่ม มันตื่นเต้นใช่ไหมตื่นเต้นป่ะ
<laughs> ใช่
นี่เห็นเพิ่งไปฮันนีมูนมาไม่ใช่เหรอ <laughs> เห็นเองเพิ่งไปฮันนีมูนมานะเออวันนี้เขาดูอยู่ป่ะ
เออไม่แน่ใจเหมือนกัน
อ่ะแต่ว่ายอมรับ <laughs> คุณผู้ชมฮะคือที่ป้ากำลังสื่อเนี่ยคืออย่างนี้ป้าเขาก็บอกว่าณวันนี้เอากลับไปที่ภาพอุโมงค์คือหย่อนตรงๆอ่ะยังไงก็ไม่สะเทือนเพราะมันมีอุโมงค์อยู่ข้างล่างอีก
ค่ะ
ขณะเดียวกันเนี่ยคุณผู้ชมฮะข้างล่างยิงเท่าไหร่ก็ไม่สะเทือนเพราะฉะนั้นมันออกแบบมานานแล้วแต่ที่น่าสนใจก็คือเราอยากรู้เอางี้ยิงไม่สะเทือนแต่เดี๋ยวจะบอกว่ามีวิธีจัดการมันคำถามก็คือข้างในใส่อะไรอันนี้พูดตรงกันเลยปืนคอปืนอาก้าปืนกลหนัก
อืม
แต่ให้จับรหัสดีๆนะฮะ ก่อนจะฟังคุณพระพระพวัฒนะ
ค่ะ
คุณผู้ชมครับเนินสามห้าศูนย์เนี่ย แว่วๆมาว่าน่าจะอยู่ไม่นานแล้วฮะไอ้พวกเขมรเพราะเมื่อกี้นี้ฟังคุณพวัฒน์บอกว่ามันจะเก็บพวกอาวุธพวกปืนถูกไหมฮะ
อืม ค่ะ
ทีมงานเปิดภาพภาพหนึ่งขึ้นมาแนวเขาพนมดงรักแล้วก็ตาควายกับเนินสามห้าศูนย์ภาพถ่ายกลางอากาศจ้ะ ภาพถ่ายกลางอากาศที่บันทึกเห็นเป็นวิวเขาอะเพราะกำลังจะบอกว่า ถ้าสมมุติมันมีอาวุธอยู่ในเนินนี้ มันจะมีตัวหนึ่งที่เขียนว่าเนินตาควายนะกับเนินสามห้าศูนย์เดี๋ยวพี่ขอตัวนั้นหน่อย คุณผู้ชมฮะ ถ้ามันมีมันจะต้องยิงอย่างต่อเนื่อง ตอนนี้นี่นี่อันนี้ใช่ไหมเออหยุดภาพนิดนึงนี่อันนี้อันนี้ของจริงเต็มจอก็ได้ครับขอเต็มจอหน่อยเต็มจอหน่อยเต็มจอหน่อย เต็มจอ ประเด็นก็คือว่าณขนาดนี้คุณผู้ชมฮะ มันเริ่มจะไม่มีอาวุธสอยเราออกมาแล้วนะแสดงว่าในอุโมงค์ของมันเนี่ยเริ่มจะหมดคลังอาวุธหรือไม่แล้วเราก็รู้ใช่ไหมฮะว่า ภาพแผนที่เนินสามห้าศูนย์จริงขึ้นมาเทียบหน่อยครับ เราเลาะเส้นทางรอบๆสามห้าศูนย์หมดแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้ที่มันเริ่มที่จะแผ่วกับเราแสดงว่าตอนนี้อาวุธในคลังมันที่อยู่ใต้หินเนี่ยมันน่าจะใกล้หมด
ค่ะ
สิ่งหนึ่งถึงแม้เราจะบอมมันไม่สะเทือนแต่เมื่อไหร่ที่มันใช้อาวุธแล้วมันยิงออกมาเรื่อยๆสุดท้ายมันจะหมดอย่างล่าสุดวันนี้การปะทะเบาบางลงไปเยอะเลยเนินสามห้าศูนย์
ค่ะ
ถ้าถอดรหัสจากฝ่ายความมั่นคงก็คืออาวุธมันน่าจะเริ่มล่อยหลอ
อืม
แล้วถามว่าหลังจากนี้จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อเราปิดเส้นทางมันก็ตายครับคุณผู้ชมฮะเพราะมันออกไม่ได้เสบียงก็เข้าไม่ได้อาวุธก็เข้าไม่ได้ ถ้าพูดแบบภาษาชาวบ้านก็อยู่ในหลุมที่ขุดนั่นแหละเดี๋ยวฟังเสียงคุณพวัฒน์หน่อยนะฮะแสดงว่าอาวุธกำลังใกล้หมดเพราะมันจะเก็บพวกปืนคอกับพวกจรวดเอาไว้
ควบคุมพื้นที่ให้ได้ก่อนนะครับสามห้าศูนย์เหตุผลที่มันยึดยากหนึ่งนะครับมันอยู่บนพื้นที่สูงข่ม นะครับถ้าภาษาพวกผมจะเรียกว่า key terrain นะครับคือเป็นพื้นที่ยุทธศาสตร์พื้นที่สูงข่มเนี่ยทำให้การบุกขึ้นตีค่อนข้างยากโดยธรรมชาติอยู่แล้วเพราะว่าเป็นการรุกจากล่างขึ้นด้านบนด้านบนเนี่ยเขาเห็น เขาหยอดอะไรลงมาหาเราก็ได้ในการที่เราต้องลุกขึ้นไปยังไม่นับว่าต้องเจอในแนวกับระเบิดอีก นะครับแล้วสามห้าศูนย์เนี่ยทางกัมพูชาเองเขารู้ว่าเป็นเป้าหมายหลักของเราแน่ๆเพราะว่าเราต้องการตาควายคืน ถ้าจะยึดตาควายให้ถาวร เราต้องเคลียร์สามห้าศูนย์ให้ได้เพราะว่าสามห้าศูนย์อยู่บนที่สูง ถูกไหมครับถ้าสามห้าศูนย์ยึดไม่ได้เนี่ยตาควายอยู่ไม่ได้ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องยึดสามห้าศูนย์ให้ได้กัมพูชารู้กัมพูชาก็เลยเสริมที่มั่นอย่างแข็งแรงมากๆเพราะครั้งที่แล้วเนี่ยเขาโดนเราถล่มหนักมากนะครับสุดท้ายวันที่ยี่สิบแปดกรกฎาคม นะฮะรอบนี้เขารู้ว่าเราใช้เครื่องบินใช้กำลังทางอากาศหลักๆแน่ๆเขาก็เลยเสริมด้วยบังเกอร์นะครับเป็นคอนกรีตเสริมเหล็ก แข็งแรงมากนะครับรวมไปถึง ได้ยินมาว่ามีระบบอุโมงค์ข้างล่างด้วยระบบอุโมงค์เนี่ยถ้าพวกเรานึกไม่ออกครับอยากให้นึกถึงในที่เราเห็นในสงครามเวียดนามครับอุโมงค์ใต้ดินน่ะ ทิ้งเท่าไหร่ก็ไม่สะเทือน นะครับเพราะฉะนั้นคือเหตุผลที่ว่ามันยึดค่อนข้างยากและท้ายสุดเนี่ยยังไงเราต้องเอาทหารราบเข้า ต่อให้ทิ้งซ้ำๆกันหรือว่าทิ้งระเบิดโถมเข้าไปอ่ะมันก็มันก็ค่อนข้างลำบากยังไม่นับว่าทหารเราเนี่ยเกาะอยู่รอบๆแนวเขาอีกถูกไหมครับเพราะตอนนี้ทหารเราใช้วิธีคืบเข้าหาถ้าทหารของเราใกล้เขามากๆเราใช้ระเบิดทางอากาศทิ้งลงไปเนี่ย มันก็เสี่ยงที่จะโดนกันเองเพราะฉะนั้นตอนนี้ตอนนี้ต้องทหารราบแล้วครับอาจจะหนักและเหนื่อยมาก มีความเป็นไปได้นั่นกับปืนเล็กครับ ปืนเล็กนะครับก็คือพวก อาก้า เอ็ม สิบหก อาก้า หรือปืนประจำกายครับ รวมไปถึงพวกปืนกลนะครับ ปืนกลหนัก นะครับ จรวดประเภท อาร์ พี จี นะครับ
อ่ะคุณผู้ชมครับเพราะนั้นทั้งหมดนี้อย่างที่บอกเราเองอาจจะต้องถึงเวลาเอาทหารราบแต่เดี๋ยวจะบอกไม่ต้องตกใจนะฮะที่เล่าทั้งหมด มีบางท่านที่เขาอยู่แนวนี้เขามั่นใจว่าเขาตีพวกมันสำเร็จต้าต้าไปคุยกับผู้ที่ลี้ภัยใช่ป่ะแต่เห็นบอกผู้ลี้ภัยเนี่ยเขากลัวมากใช่ไหมเขากลัวฮุนเซนเพราะอะไร
ใช่ครับ ใช่ ใช่เขากลัวฮุนเซนมากเพราะว่าคือคนนี้เนี่ยเขาเป็นผู้ลี้ภัยทางการเมืองเข้ามาอยู่ที่ไทยได้หลายปีแล้วแล้ว
เห็นบอกว่าโทษทีนะคือก่อนหน้านี้ชื่ออะไรนะไอ้ที่มาโดนเก็บอะพี่จำไม่ได้
ลิมกิมยา
เออลิมกิมยาที่มันมาโดนเก็บเนี่ยแล้วผมก็เคยเล่าให้ฟังตอนจัดอยู่กับไอซ์ว่าวันนี้ปัญหาที่เราเจอเนี่ยคือพวกที่เป็นปฏิปักษ์กับฮุนเซนเนี่ยแล้วหนีมาไทยปรากฏภาวะสงครามเนี่ยไม่มีใครกล้าพูดเลยเพราะทุกคนกลัวมันตามมาเก็บเนี่ยนะฮะเพราะพอมันเชือดลิมกิมยาเสร็จปั๊บทุกคนเนี่ยกลัวไอ้ฮุนเซนหมดเลย
อืม
หลังๆกลับบ้านเนี่ยเราก็ต้องเช็คเหมือนกันนะเออเพราะมันก็มอนิเตอร์พวกเราเหมือนกันเนี่ยนะฮะล่าสุดอันนี้ทำไมเขาถึงยอมพูดอะต้า
คือจริงๆที่เขาพูดออกมาเนี่ยคือเขาก็เอ่ออยากจะสื่อสารไปกับประชาชนชาวกัมพูชาที่อยู่ทางนู้นเหมือนกันนะว่าคือจริงๆแล้วเนี่ยเขาบอกว่าคุณดองนะฮะคุณดองเนี่ยเขาเป็นผู้ลี้ภัยทางการเมืองแล้วก็เป็นอดีตสมาชิกพรรค
อืม
ซี เอ็น อาร์ ซี เอ็น อาร์ ซี เอ็น อาร์ พี ด้วยนะครับเขาบอกว่า สงครามไทยจะแพ้หรือชนะกัมพูชาเนี่ยคือมันไม่ได้เกี่ยวข้องกับความนิยมของ ฮุนเซนที่จะลดลงหรือเพิ่มขึ้นแต่อย่างใด
ฮุนเซน เออวันนี้มันตรงกับที่ต้ากำลังไปคุยทีมงานต้องไปเอาภาพจากสื่อเขมรน่ะพี่ก็ลืมบอกไอ้ที่วันนี้เขาเดินรณรงค์กันน่ะที่เขาคุยตัวเลขว่าสามแสนกว่าคนน่ะ
อืม
ค่ะ
เออเดี๋ยวทีมงานลองเอาภาพนั้นมาหน่อยไอ้พวกสื่อเขมรน่ะ
อืม อืม
อืม
มันคงไม่ไปฟ้องละเมิดลิขสิทธิ์เราหรอกถ้ามันฟ้องก็ต้องมาไทยเอาของมันมาได้อันนี้สอยมันมาได้เลยที่มันอันนี้เราพูดเพื่อจะบอกว่านะไม่บอกมีสามแสนแต่เราบอกว่าน่าจะไม่ถึงสามหมื่นเนี่ยนะฮะเออที่วันนี้เดินถือธงกันบนถนนเนี่ย
อืม
เรียกร้องสันติภาพ
อืม
เออมันเรียกร้องสันติภาพอ่านี่นี่นี่ฮะแล้วเข้าใจว่าวันนี้คุณดองใช่ไหม
ใช่
อันนี้มันคือศรัทธาฮุนเซนป่ะ
ใช่ครับคือคือเขาบอกว่าคนกัมพูชาเนี่ยลึกๆแล้วเนี่ยเขาเขาก็ต่อต้านฮุนเซนนะแต่ว่าเขาไม่ได้ออกมาแสดงแบบโจ่งแจ้งเพราะว่าถ้าแสดงโจ่งแจ้งเนี่ยก็คือถูกชัตดาวน์นะคือทุกคนก็ต่างรักชีวิตของตัวเองอะไรฮะแต่ว่าลึกๆแล้วเนี่ยเขาก็เชียร์สมรังสีนะแต่ประเด็นก็คือว่าสมรังสีเนี่ยคือเขาเข้าประเทศไม่ได้
อ๋อเหรอ อืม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 
เออแล้วคำถามคือจะเข้าประเทศได้ยังไงคือ สมาชิกพรรค ซี เอ็น อาร์ พี เนี่ยที่อยู่ต่างประเทศต่างๆเนี่ยเขาก็พยายามที่จะสื่อสารไปยังนานาชาติบอกว่าขอให้ช่วยให้คุณสมรังสีเนี่ยเข้าไปยังประเทศแล้วก็ช่วยดูแลมอนิเตอร์การเลือกตั้งของกัมพูชาหน่อยคือถ้า กัมพูชาเลือกตั้งโดยระบบของเขาเองเนี่ยเพราะว่ายังไงก็ไม่ชนะหรอกเพราะว่าคนของ
เออ ฮุนเซน
ฮุนเซนน่ะ
คุมหมด
อยู่ทุกกระทรวง
ค่ะ
อืม
อ้าวแล้วยังไงต่อ
เขาก็เลยอยากให้นานาชาติเนี่ยช่วยจับตามองการเลือกตั้งครั้งต่อไปที่อาจจะเกิดขึ้นให้หน่อยเพื่อความเป็นธรรมซึ่ง คุณดองเนี่ยก็บอกว่าจริงๆเขาเองเนี่ยเขาก็ ไม่ได้มีอะไรไปเดิมพันนอกจากความเป็นธรรมแล้วก็ความยุติธรรมของประชาชนในประเทศถ้าอาจจะเกิดขึ้นจริงในอนาคต
คือ กำลังใช้คำว่าถ้าจะเปลี่ยนกัมพูชาก็คือให้เลือกตั้งแต่ถ้าเลือกตั้งเนี่ยก็ต้องอาศัยนานาชาติช่วยแต่ถ้าเลือกตั้งไงก็แพ้ฮุนเซนแต่คำถามคือพวกฝ่ายค้านที่อยู่ในประเทศไทยกำลังจะบอกว่าเอาจริงคือวันนี้ถ้าจะจัดการฮุนเซนก็คือนานาชาติต้องไปจัดการถูกไหมนานาชาติต้องช่วยจัดการและที่สำคัญเนี่ยเห็นบอกว่าณขนาดนี้สมรังสีก็ยังเข้าประเทศไม่ได้
อืม ใช่
สุดท้ายแล้วเนี่ย ประเทศเขมรจะเปลี่ยนได้ไหม เขาบอกไหม
เขาบอกว่าเขาก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเปลี่ยนได้หรือเปล่าแต่ เขาบอกว่าถ้าเขายังยังไม่ยังไม่จากโลกนี้ไปเนี่ยเขาก็พยายามที่จะสื่อสารไปยังนานาชาติให้ช่วยให้หน่อย
จัดเลือกตั้ง
อืม
คือตอนนี้ถ้าพูดถึงฝ่ายค้านเนี่ยที่มีสมรังสีอยู่ฝรั่งเศสใช่ไหม
ค่ะ
เห็นบอกว่าเป็นไปได้อยากให้ต่างชาติเข้ามาช่วยจัดเลือกตั้งแต่มันก็ยากเพราะ
ใช่
ใช่
บ้านเราใครจะยอมถูกไหมฮะอย่างประเทศไทยฝรั่งจะมาช่วยสหรัฐจะมาช่วยจีนมาช่วยเราก็คงไม่ยอม
อืม
ค่ะ
อืม
เขมรก็คงไม่ยอมแต่เขาบอกว่าสิ่งหนึ่งก็คือจะเรียกร้องแบบนี้ไปเรื่อยๆถูกไหมต้า
ใช่ครับ
และเขาก็ไม่ได้ฝากอนาคตกับคนใดคนหนึ่งด้วยเพราะถึงแม้ว่านี้คะแนนนิยมของสมรังสีจะมากขึ้นแต่สุดท้ายถ้าฮุนเซนยังอยู่ในอำนาจเลือกตั้งก็แพ้ฮุนเซนอยู่ดี
อืม
แสดงว่าฝ่ายค้านดูเหมือนกับไม่ค่อยมีหวังนะถูกไหมเพราะถึงที่สุดสู้กับมันก็แพ้มีอย่างเดียวคือต้องเอามันลงให้ได้ก่อน ถึงจะมีหวังอ่ะฟังเสียงคุณดองใช่ไหม
ครับ
ยิ่งไปถ้าแบบ เอาเสียงจริงจังเหมือนที่ประเทศไทยที่เลือกตั้งที่ผ่านมาเนี่ย ก็สู้เสียงสมรังสีไม่ได้ ครับ อย่างนั้นนะที่ ฮุนเซนต้อง ยุบ พรรคของ สมรังสีคือพรรค ซี เอ็น อาร์ พี ครับตอน สองพันสิบเจ็ด ก็เดี๋ยวนี้ก็ฮุนเซนไม่ให้เข้า ครับ ไอ้รอบแรกนี่คือฮุนเซนไม่ยอมให้เข้าครับ พอเวลาเข้าปุ๊บเราก็ต้องเลือกตั้งใช่ไหมถ้าเลือกต้องมีไอ้กรรมการเนี่ยเป็นยุติธรรมถ้า กรรมการเป็นยุติธรรมก็สู้เสียงกับสมรังสีไม่ได้ ครับ
อืมก็ก็คือว่าคือคะแนนนิยมเนี่ยของคุณสมรังสีเนี่ยก็เพิ่มมากขึ้นแต่ประเด็นก็ติดตรงที่ว่าเขาเข้าประเทศไม่ได้
ครับ
ทำยังไงถึงจะเข้าประเทศได้อะ
เอ่อ เดี๋ยวนี้ก็ เหมือนที่ผม เป็นสมาชิกของพรรค ซี เอ็น อาร์ พี ก็ผมอยากเรียกร้องให้ประชาชนกัมพูชาเนี่ย ก็ทำแบบเหมือนประเทศเนปาล คือ ยกตระกูลไอ้ฮุนเซนออกเลยถ้าไม่อย่างนั้นน่ะคือประเทศชาติ ก็เดี๋ยวนี้ก็ยังเห็นอยู่มันมีสงคราม
อ๋อทำเหมือนกับเนปาลเหรอ
ค่ะ
อืม
ก็คือที่พวกกลุ่มพลังรุ่นใหม่ใช่ไหม
อืม
ขึ้นมา
ใช่ค่ะ
แล้วก็ล้มอำนาจเก่าของฮุนเซน ใช่ปะตา
ใช่ครับคือเขาก็หวังว่าจะเกิดภาพนั้นเกิดขึ้นแต่ถ้าถามว่า
เออ โห
โอ้โหมันมันก็ยากอยู่นะ
มันมีอาวุธเนี่ยถูกไหม
เออยากอยู่นะ
แล้วก็วันนี้ขนาดเรายังรบกับมันเนี่ยยังยังเด็ดหัวมันไม่ได้เลยถูกไหมเขาหวังว่าคนรุ่นใหม่จะลุกขึ้นมาเอาฮุนเซนลงแต่เข้าใจว่าตอนนี้เอางี้เอาสั้นๆแล้วกันเอาเปิดภาพล่าสุดที่ศรีสะเกษเดี๋ยวนี้เอาเอาศรีสะเกษหน่อยที่วันนี้เรายิงปืนใหญ่ใส่มันใช่ไหม
อืม
ค่ะ
แล้วแปลกมากเขมรมันเหมือนกับอาวงอาวุธมันแต่ละด่านเนี่ยคุณผู้ชมฮะมันน่าจะเริ่มล่อยหลอจริงๆอย่างที่บอกว่าเนินสามห้าศูนย์เนี่ยตอนนี้ถ้าฟังนะถ้าคิดในแง่ในแง่ขอตรงนี้หน่อยในแง่ที่คิดในแง่ดี
อืม
วันนี้มันเงียบมาแบบจนผิดสังเกต
อืม
อืม
คำถามก็คือมันมองได้อันหนึ่งก็คือเงียบผิดสังเกตคือหนึ่งอาวุธหมดกับสองก็คือมันจะไปเติมจากจุดอื่นเพื่อจะเข้ามารักษาเนินสามห้าศูนย์
ค่ะ
ส่วนวันนี้ภาพที่คุณผู้ชมเห็นอันนี้น่าสนใจอันนี้คือที่ศรีสะเกษใช่ไหมบี
ใช่ค่ะ
เป็นกรณีที่เรายิงไปศรีสะเกษก็คือแถว
พระวิหารภูมะเขือภูผีค่ะ
เออ แล้วเข้าใจว่ามันน่าจะเติมกำลังเข้ามาเราก็เลยยิงปืนเนี่ยเข้าไปหามันเห็นบอกว่าตอนที่ยิงปืนไปหามันปรากฏมันก็ไม่ค่อยโต้
ค่ะ
มันก็น่าสนใจเพราะพระวิหารก็คือยุทธศาสตร์ของมันอันที่หนึ่ง ทำไมมันโต้น้อยลงวันนี้
อืม
อาวุธมันกำลังจะร่อยหรอใช่ไหมเนินสามห้าศูนย์มันโต้เราน้อยลงมากแล้วมันโดนสกัดหมดเลยทั้งรอบด้านหรือมันกำลังจะเริ่มไม่มีอาวุธ
ค่ะ
มีแหล่งข่าวบอกว่าให้จับตาดูอีกสองวันเราจะประชุมอาเซียนเนี่ยรัฐมนตรีอาเซียนคือยี่สิบสองวันนี้วันอะไรนะบีวันนี้วันอะไรวะพี่ก็จำไม่ค่อยได้
ใช่ค่ะ วันนี้สิบเก้าวันนี้ยี่สิบค่ะอ๋อเข้าวันที่ยี่สิบแล้ว
ตีซะวันนี้ ยี่สิบคือวันเสาร์ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดวันจันทร์คือยี่สิบสอง
ค่ะ
สั้นๆเล่าให้ฟังเท่าที่พอบอกได้ สามห้าศูนย์เขามั่นใจขณะนี้ตอนนี้นะจากทางท่านเสเบิร์ต
ค่ะ
ท่านพูดแบบอันนี้พูดแบบสาธารณะท่านบอกแล้วว่าเราตีขึ้นไปเนี่ยสามห้าศูนย์ขอภาพอุโมงค์สามห้าศูนย์หน่อยก็ได้จ้ะเราตีขึ้นไปตอนนี้เท่ากับมันแล้วแต่ก่อนเราอยู่ข้างล่างถูกไหมฮะตอนนี้เราไล่ขึ้นไปจนขนาดกับมันตอนนี้มีอย่างเดียวก็คือเราก็ต้องปะทะกับมันละดำเนินสามห้าศูนย์แต่ที่น่าสนใจก็คือ
ค่ะ
เอ้าได้ไหมหลุมเนินสามห้าศูนย์น่ะเมื่อกี้นี้ เออนี่ฮะ กำลังจะจบเรื่องนี้เจอไหมไอ้ที่ขุดหลุมอ่ะ อ่ะเออ ไอ้ตรงเนี้ยไม่น่าห่วง
ค่ะ
เพราะเข้าใจว่าอันนี้ตามรายงานข่าว บอกว่าถ้าประชุมอาเซียนเนี่ยวันที่ยี่สิบสอง การจะบึ้มบั้มบึ้มบั้มให้แรงแบบนี้ อาจจะต้องลดลงแต่ให้จับตาวันนี้เสาร์ใช่ไหม
ค่ะ ใช่ค่ะ
กับอาทิตย์ จับตาดูดีๆเสาร์กับอาทิตย์นี้ฮะ
อืม
เราน่าจะมีข่าวดี เดี๋ยวให้กองทัพเขาพูดว่าข่าวดีคืออะไร
ค่ะ
ถ้าไม่มีอะไรพลิกโผ เราน่าจะมีข่าวดี โดยเฉพาะจุดที่ทุกคนคิดว่ายากที่สุดแต่ไม่เกินฝีมือกองทัพ
ค่ะ
รออย่างเดียวเปิดหลุมฮะว่าตายเยอะหรือเปล่า เอาเท่านี้พอจบ
ใกล้ชิดกันมากขึ้นเข้าถึงเนื้อหาที่มากกว่าใคร
กับ PhuttaTalk เพียงคุณสมัครสมาชิกแบบรายเดือนเดือนละ ยี่สิบห้า บาท
ขั้นตอนการสมัครเพียงเข้าแอปพลิเคชัน Google Chrome บนมือถือ หรือกดผ่านคอมพิวเตอร์ โน้ตบุ๊ก iPad
ค้นหา PhuttaTalk อย่าลืมนะครับ กดปุ่มสมัครสมาชิก เลือกวิธีการชำระเงินอ้อแล้วอย่าลืมกดยืนยันการสมัคร
แค่นี้คุณก็จะเป็นสมาชิก PhuttaTalk ได้อย่างง่ายดาย
รับสิทธิพิเศษเพิ่มเติมอ่านรายละเอียดหลังจากการสมัครครับ
และที่สำคัญเมื่อทุกท่านสมัครเสร็จเรียบร้อย ผมก็ต้องขอต้อนรับท่านเข้าสู่สมาชิก PhuttaTalk ครับ
PhuttaTalk รู้ก่อนใคร คมชัดทุกถ้อยได้ยินเมื่อไรไม่เหมือนเดิมแต่เป็นทุกมุมไม่หยุดเพียงแค่ข่าว PhuttaTalk คือเรื่องจริงที่คุณต้องฟัง